สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์ด้านล่างคลิปเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกครับก็เป็นเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันในศึกยูโรปาลีกเลกที่2นะครับเป็นรอบเพย์ออฟนั่นเองซึ่งแมตช์แรกเนี่ยนะครับเราไปเยือนบาร์เซโลนาแล้วก็เสมอกับบาร์ซ่าไป2-2นะครับส่วนเลกที่2เนี่ยบาร์ซ่าจะมาเยือนเราบ้างนะครับในเวลา 3:00 ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับนะก็อย่าพลาดชมแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นแมตช์สำคัญมากถึงแม้ว่าจะเตะช่วงเช้ามืดนะครับหรือว่าช่วงดึกๆอย่างที่เราเข้าใจกันเนี่ยนะฮะก็อยากให้ร่วมกันเชียร์นะครับเพราะมันเป็นแมตช์สำคัญจริงๆนะฮะเอริค เทน ฮากเองก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับหรือมีการแจ้งเตือนให้กับแฟนบอลไปแล้วนะครับว่าวันพฤหัสบดีนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมเชียร์ไปด้วยกันมากระตุ้นทีมไปด้วยกันนะครับผลงาน5นัดหลังของทั้งคู่ครับแมนยูชนะ1เสมอ1บาร์ซ่าชนะแมนยูได้3ครั้งด้วยกันและนี่คือผลงานที่ทั้งคู่เคยเจอกันมานะครับส่วนผลงานภาพรวมของทั้งคู่ครับแมนยูเนี่ยนะครับชนะมา3เสมอ2ด้วยกันนะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยชนะมา4เสมอ1ด้วยกันนะฮะนี่คือผลงาน5นัดหลังของทั้งคู่นะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของฝั่งแมนยูเรานะครับเอริค เทน ฮากเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์กันออกมาครับว่าตอนนี้นะครับนักเตะบางคนเนี่ยก็มีข่าวดีครับอย่างเช่นในรายของแฮร์รี่ แม็กไกวร์แล้วก็แอนโทนี่เนี่ยซึ่งทางเทนฮากคาดหวังว่าเขาจะพร้อมเป็นตัวเลือกนะครับนอกเหนือจากนั้นครับในรายของมาร์คซิยาวเนี่ยน่าจะยังเล่นไม่ได้แต่มีเรื่องดีก็คือมาร์คซิยาวเนี่ยลงซ้อมเบื้องต้นได้แล้วลงซ้อมแบบเบาๆได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมารอดูกันครับว่าจะมีการจัดทัพหรือว่ามีการจัดการภาพรวมอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถูกไหมครับที่ตัวหลักหลายๆคนเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาร่วมซ้อมได้อีกครั้งนะครับซึ่งตามข้อมูลจากสเมลลักเคิร์ตเนี่ยนักข่าวของ MEN ครับก็ได้มีการปล่อยคลิปในตอนที่มาร์ซิยาวเนี่ยมีการลงซ้อมที่สนามซ้อมคาร์ดิงตันก็คือแยกซ้อมเดี่ยวนั่นแหละนะครับเพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพร่างกายเบื้องต้นไปก่อนนะครับก็ยังไม่สามารถลงซ้อมกับทีมชุดหลักได้นะครับก็มีขั้นตอนอย่างชัดเจนแหละสำหรับทุกๆทีมนะครับเรื่องของการฟื้นฟูนะฮะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับเราจะได้เห็นว่าเอริค เทน ฮากเนี่ยนะครับมีการนั่งให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับนั่งคู่กับราฟาเอล วารานนะครับแล้วก็ถัดไปอยู่ตรงข้างๆห้องเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่ารูปภาพรูปนี้ครับเป็นโรบินฟานเพอร์ซี่นะฮะที่อยู่ในห้องการสัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยที่ยืนเคียงข้างโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยก็คือเอเย่นของฟานเพอร์ซี่นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเอเย่นคนเดียวกันกับเอริค เทน ฮากด้วยนะฮะทีนี้นะครับมันก็มีการพูดถึงกันแหละว่า หรือว่าโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของแมนยูครับเพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน MEN ยืนยันอีกครั้งนะครับไม่ได้แบบมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชแต่อย่างใดนะฮะอ่ะก็เคลียร์นะครับเกี่ยวกับประเด็นของโรบินฟานเพอร์ซี่ที่ว่ากันว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าหรือว่าทางอดีตศูนย์หน้าของแมนยูเรารายนี้จะมารับหน้าที่การเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ร่วมกับเอริค เทน ฮากนะครับซึ่งทางสโมสรเนี่ยก็ได้มีการยืนยันเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโดยมีการปล่อยทั้งคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมโดยที่มีในส่วนของโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยมายืนจับมือกับนักเตะที่เดินเข้าสู่สนามการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็มีการปล่อยรูปภาพออกมาให้เราเนี่ยได้รับชมเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการยืนยันอีกรอบหนึ่งแหละนะครับว่าโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยมาทำงานมาสัมภาษณ์ผู้จัดการทีมก็คือเอริค เทน ฮากนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์ผ่านบีสปอร์ตด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือฟานเพอร์ซี่เนี่ยอยู่ในระหว่างการศึกษาหรือว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นโค้ชเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแหละที่ฟานเพอร์ซี่จะมาสโมสรแมนยูอีกครั้งนะครับเพื่อมาขอคำแนะนำมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาทำงานนอกเหนือจากนั้นนะครับแต่ก็อย่างที่ MEN บอกกันออกมานั่นแหละนะครับว่ายังไม่ถึงขั้นที่ทางสโมสรเนี่ยหรือว่าเอริค เทน ฮากเนี่ยจะมีการชักชวนว่ามาเป็นทีมงานชุดใหญ่ของทางสโมสรเลยไหมในตอนนี้นะครับในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่แน่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็ภาพประมาณนี้นะครับที่โรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยเดินเข้ามาทักทายนักเตะของแมนยูทุกคนนะครับโดยเฉพาะมีการยืนคุยกับบอบบี้คอร์สนี่แหละศูนย์หน้ารุ่นน้องร่วมชาตินะครับนะโอเคส่วนแฟนผีเนี่ยอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปดูในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรกันได้นะครับก็มีให้รับชมเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับซึ่งเราเนี่ยก็น่าจะได้เห็นรูปภาพกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะที่มีรูปภาพจากในสังคมออนไลน์นะครับตอนที่เอริค เทน ฮากเนี่ยมีการนั่งรับประทานอาหารกับทางเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซึ่งนักข่าวเนี่ยก็มีการถามนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะฮะเทนฮากบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากครับที่ได้รับการสนับสนุนจากเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับซึ่งผมเนี่ยสนุกกับการพูดคุยกับคนที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์มากมายเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยต้องการแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวของผมเขาต้องการช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่สโมสร Manchester United เนี่ยคือสโมสรของเขานะครับมันยังเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมมากในการรับประทานอาหารช่วงเย็นกับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่ทางเอริค เทน ฮากมีการอธิบายเกี่ยวกับภาพที่มีการถ่ายกันออกมาหรือว่านักข่าวเนี่ยไป ถ่ายกันออกมานั่นแหละนะครับก็ยืนยันชัดเจนว่าก็เป็นการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับแล้วก็อาจจะมีการขอคำปรึกษาเล็กๆน้อยๆกันไปนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางราฟาเอล วารานนะครับซึ่งทางวารานเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วก็มีการเปิดเผย3ปัจจัยที่จะช่วยให้สโมสรแมนยูเนี่ยนะครับเก็บชนะแบบต่อเนื่องหรือว่าเอาชนะบาร์เซโลนาได้ในเกมค่ำคืนนี้วารานบอกว่าผมคิดว่าอย่างแรกเนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องมีความมั่นใจแล้วก็ข้อที่2เนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องมีระเบียบวินัยนะครับรวมไปถึงแท็กติกที่เราเนี่ยรู้แน่ชัดว่าเราเนี่ยต้องการเล่นอย่างไรเพื่อจัดการเกี่ยวกับเกมดังกล่าวนี้นะฮะนี่คือ3ปัจจัยหลักๆนะที่แมนยูต้องทำนักเตะทุกคนต้องทำเพื่อจัดการกับบาร์เซโลนานะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นเกมที่ดีอีกเกมหนึ่งนะที่ต้องมารอดูกันนะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับทัพนักเตะที่มีการลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมทีมในเกมพบกับบาร์เซโลนานะครับซึ่ง MEN เนี่ยมีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าทัพนักเตะชุดหลักที่มีการเตรียมพร้อมเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับก็มีการเคาะกันออกมาก็คือมีในรายของดาวิด เดคอานะครับทอมฮีตันแจ็คบัตแลนนาธานบิชชอปนะครับแล้วก็มีพวกแคลรี่แม็กไวร์ดัลโลนะครับวารานลูกชอมาติเนสเบนดอนวิลเลียมวันบิซาก้าลินเดนเลิฟนะครับแล้วก็ไทเรลมาลาเซียนะฮะแนวรับก็กลับมามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมละนะครับแล้วก็กองกลางเนี่ยก็มีคาเซเมโร่แม็กโทมิเนซีดานอิกบาลเฟสบรูโน่คอบบี้ไบนูแล้วก็ซาบิเซอร์นะครับแนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยแอนโทนี่นะครับแล้วก็มีอิลองกาฟากุนโดแรดฟอร์ดบาเวคอสกานาโชแล้วก็จาดอนซานโชนะครับซึ่งบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับมีการยืนยันทำนักเตะกันออกมานะฮะก็คือทางบุสเกตเนี่ยกลับมามีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ากลับมาอยู่ในทัพนักเตะในเกมนัดนี้ด้วยนะครับแต่ว่าบาร์เซโลนาจะไม่มีกองกลางดาวรุ่งของทีมอย่างเปรดี้แล้วก็กาบี้ที่ต้องเจอกับแมนยูในเลกที่2นะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนตามลำดับกันไปนะครับโอเค confirm ตามนี้นะฮะข้อมูลจาก MEN นะครับส่วนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับมีอะไรน่าสนใจบ้างก็ต้อนรับกระแสข่าวที่แมนยูเตรียมเจอกับทางบาร์เซโลนาในเลก2กันนะครับอาร์ตเนี่ยสื่อดังของสเปนเนี่ยได้มีการระบุกันออกมาครับว่าซึ่งมีนักเตะ4คนของบาร์เซโลนาครับที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังให้ความสนใจในช่วงตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับมีใครบ้างครับคนแรกเนี่ยเขายกให้เป็นอัสซูฟาตินะครับที่มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูบ่อยครั้งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยเพราะว่านักเตะรายนี้มีค่าตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สัญญาเหลือเยอะรวมไปถึงในใจของทางนักเตะนั้นเนี่ยก็มีการคาดหวังนะครับว่าอยากอยู่กับบาร์เซโลนาอีกหลายปีต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นดีลนี้ถ้าเกิดแมนยูเอาจริงเอาจังหรือว่าสนใจแบบจริงจังเนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวอย่างหนักในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็ตามนะฮะรายที่2ครับยกให้เป็นในรายของโรนัลอาราโคนั่นเองนะครับนักเตะรายนี้ก็เคยมีข่าวกับแมนยูในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นข่าวอย่างหนักด้วยนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า เป็นดีลที่ค่อนข้างยากกับแมนยูเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าสัญญาเหลือเยอะค่าฉีกสัญญาก็ค่อนข้างแพงด้วยนะครับนะแล้วก็เป็นตัวสำคัญของบาร์ซ่าซึ่งบาร์ซ่าไม่น่าจะปล่อยแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับส่วนรายที่3ครับยกให้เป็นเฟรงกี้เดยองนะครับนักเตะรายนี้ก็เป็นที่สนใจของเทนฮากแล้วก็แมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับหรือว่าช่วงต้นซีซั่นนะครับซึ่งปัญหาสำคัญอย่างเดียวก็คือเรื่องของความต้องการของทางนักเตะนะครับที่นักเตะเนี่ยไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่านั่นเองทำให้แมนยูก็แป๊กไปแต่ก็เชื่อกันว่าแมนยูก็ยังคงมีความต้องการในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับรายที่4เนี่ยนะครับก็เพิ่งมามีข่าวเมื่อไม่นานมานี้ครับก็คืออเลฮันโดร บาลเด้ครับเป็นแบ็กซ้ายนะฮะที่แมนยูก็จ้องมองเช่นเดียวกันด้วยนะครับถึงแม้ว่าแมนยูจะมีแบ็กซ้ายตัวหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการมองหาแบ็กซ้ายเพิ่มเติมเนี่ยก็ยังคงมีข่าววนเวียนอยู่เป็นประจำนะฮะแล้วก็นักเตะรายนี้ก็เป็นที่สนใจของหลายๆทีมด้วยนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับก็นี่คือ4นักเตะนะครับที่มีการเคาะกันออกมานะครับเรื่องของเกี่ยวกับ4นักเตะของบาร์เซโลนาที่เชื่อกันว่า Manchester United เนี่ยมีการให้ความสนใจในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับประมาณนี้นะส่วนข้อมูลของเอ็มบัปเป้ครับเป็นข่าว gossip ที่ออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับมีการระบุว่า Manchester United เนี่ยกำลังวางแผนที่จะเซ็นสัญญาเอ็มบัปเป้หากการเทคโอเวอร์ครั้งใหญ่เนี่ยมันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนจากไหนก็ตามแหละกาตาร์หรือว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยแมนยูก็วางแผนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปัญหาใหญ่มันก็มีอยู่ครับก็คือเรื่องของมูลค่าเม็ดเงินนั่นเองครับทั้งเรื่องของการจ่ายออปชั่นทั้งการจ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าตัวที่มันมหาศาลเนี่ยทำให้แมนยูก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะฮะแล้วก็ต้องมารอดูกันด้วยว่าทางประธานเป้เนี่ยจะสนใจย้ายมาแมนยูหรือเปล่านะครับส่วนกระแสอื่นๆครับมีรายงานจากฟุตบอลทรานสเฟอร์มีการระบุว่า Manchester United เนี่ยกำลังพิจารณาการดึงตัวนักเตะของทางเลสเตอร์2รายด้วยกันนั่นก็คือเจมส์ แมดดิสันครับที่เคยเป็นข่าวกับแมนยูในช่วงระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดเราย้อนไปดูเนี่ยข่าวหนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นในยุคของโอเลกุนนาร์โซชานะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายครับที่เพิ่งมามีข่าวว่าเอริค เทน ฮากเนี่ยเอามือไปแปะหลังเนี่ยก็คือยูริ เตลมันนั่นเองครับที่มักจะมีข่าวในช่วงหลังเหมือนกันนะครับนี่คือ2มิดฟิลด์ที่เป็นข่าวกับแมนยูมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับหรือว่ามานานหลายปีแล้วแหละนะครับแล้วก็เชื่อกันว่า2นักเตะ2รายเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากย้ายทีมด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากว่าสัญญาใกล้ที่จะหมดครับแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งครับที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็โยงมาที่ประเด็นของเมสันเมาท์นะครับซึ่งเมสันเมาท์เนี่ยเหตุการณ์ที่ทำให้เมสันเมาท์มีโอกาสการย้ายทีมเนี่ยเนื่องจากว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังไม่คืบหน้านะครับก็เลยทำให้มันมีหลายๆสื่อในอังกฤษทั้ง ESPN The Atlantic เนี่ยมีการจับเมสันเมาท์เนี่ยไปเชื่อมโยงการย้ายทีมทั้ง Liverpool แล้วก็ Manchester United อย่างหนักนะฮะซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยเมสันเมาท์น่าจะต่อสัญญากับทาง chelsea ออกไปอีกนะครับแล้วก็การเล่นข่าวเนี่ยน่าจะเป็นการเล่นข่าวเพื่อเป็นการกดดันสโมสรหรือเปล่าให้มีการเร่งเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่โอเคกระแสข่าวเนี่ยมัน เล่นกันออกมาแบบต่อเนื่องมันก็น่าฟังเหมือนกันนะแล้วก็สื่อดังๆสื่อระดับความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงเนี่ยก็มีการเล่นประเด็นนี้เหมือนกันนะครับก็ฟังไว้กันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งแบบไปเชื่อแบบ 100% แล้วกันนะครับว่าแมนยูมีโอกาสได้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมดูกระแสข่าวเนี่ยมันจะโอนเอียงไปที่ฝั่งการต่อสัญญามากกว่าแล้วก็ถ้าเกิดจะจริงๆก็อาจจะเป็น Liverpool มากกว่าที่มีกระแสข่าวหนักกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ